Weibo is a Chinese microblogging widely used in China since other type of social network is not allowed due to security reasons. After its success in China, Weibo is now recognized worldwide and preparing itself to enter into the Thai and AEC market.
เว่ยป๋อเป็นโซเชียลมีเดียที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนแล้วถือว่าเป็นอันดับ3ของโลกค่ะซึ่งมีผู้ใช้มากถึง503ล้านคน นะคะซึ่งในนี้จะประมาณ 90% up จะเป็นคนจีนหรือว่าเป็นคนที่ใช้ภาษาจีนเป็นภาษาหลัก ค่ะ ที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยหรือว่าที่สนใจจะ เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็เพราะว่าประเทศไทยในปีที่ผ่านมาเป็นประเทศที่เป็น จุดมุ่งหมายทางการเดินทางออกนอกประเทศ ของชาวจีนที่เป็นอันดับหนึ่ง นะคะซึ่งนำหน้าของฮ่องกงอีกด้วยซ้ำค่ะซึ่งเป็นdestination หนึ่งอันดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ คนจีนก็ถือ ในสายตาชาวจีนเนี่ยคิดว่าประเทศไทยเป็น ประตูที่เข้าสู่อาเซียนหรือว่าเป็นศูนย์กลางของอาเซียนพอพูดถึงอาเซียนเนี่ยประเทศแรกที่จะนึกขึ้นมาได้เขาก็จะนึกถึงประเทศไทยก่อน
Since it has multiple options in one application, it can be Facebook, Twitter, and Instagram at the same time. For this reason, it is very attractive for people who prefers to keep things simple. Organization can create events via Weibo as well.
นอกจากที่สามารถเข้าถึงจีนได้โดยช่องทางเดียวตรงนี้ที่เป็นโซเชียลมีเดียตรงนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือจำนวนข้อความที่โพสต์ในเว่ยป๋อในแต่ละวันเนี่ยมากถึง100ล้านข้อความ แล้วก็ เว่ยป๋อก็ยังมีจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ว่าสามารถที่จะ verify ตัวตนจริงให้กับ Account โดยเฉพาะ Account ขององค์กรหรือบริษัท หรือ Account ของบุคคลสำคัญ ซึ่งถ้าเราเห็นใน Facebook หรืออะไรต่างๆเนี่ย ชื่อในลักษณะเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรือว่าจะเป็นบุคคลสำคัญเป็นดาราอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะออกมาเป็นร้อยเลยนะคะซึ่งถ้าเป็นคนที่เพิ่งเข้าไปเล่นแล้วไม่ได้เข้าลึกซึ้งขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถแยกออกไปได้ว่าตกลง Account ไหนที่เป็นข้อมูลมาจากตัวจริงที่คนไทยใช้เครื่องมือที่เป็นโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Twitter ก็ถือว่าดีอยู่แล้วหรือว่าเข้าใจการใช้เครื่องมือโซเชียลมีเดียตรงนี้แต่ที่อยากจะให้คนไทยทราบที่ว่า ไม่ว่าคน ทำ Facebook Shop หรืออะไรก็แล้วแต่ไอแผนการประชาสัมพันธ์ใน IT ในโซเชียลมีเดียดีขนาดไหน ถ้าคุณไม่ได้จับเว่ยป๋อคุณก็เท่ากับว่าเสีย ตลาดก้อนใหญ่ตรงนี้ไป ไม่มีความจำเป็นหรอก คือไม่มีความจำเป็นที่คนจะเลิกเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วหามาเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ที่ว่าอยากจะให้คนไทย เพิ่มอย่างหนึ่ง เล่นควบคู่กันในตลาดเดียวในขณะเดียวกัน แล้วคนจะได้เข้าถึงตลาดโลก ประเทศต่างๆ แล้วรวมถึงตลาดของจีนด้วย
Weibo is also a good and fast way for investors who wish to do business in China to get connected, as most of the information are available on there. The Chinese government uses Weibo to connect and disseminate information to its people. Embassies and foreign companies are using Weibo for the same reason as well.